ด่วนเลยค่ะน้องๆคนไทยใครที่อยากได้แก้วชานมไข่มุกมะม่วงอันนี้บ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย และเขามาแจกตั้ง สามพัน ชิ้นนะคะน้องๆบอกเลยว่าตอนนี้ไอ้หลังนะคะมันยังไม่ตื่น คนไทยสามารถได้เยอะมากๆเลย และวิธีการก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะน้องๆทำตามคลิปพี่แป้งก็ได้เลยค่ะ ซึ่งของชิ้นนี้นะคะน้องๆมันจะอยู่ตรงปากของเรานะคะ แก้วชาไข่มุกเหมือนเรากินชาไข่มุกอยู่ตลอดเวลาน่ารักมากๆ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องๆจะเห็นว่ามีคนยืนเยอะแยะเลยนะคะ สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องยืน เอ เอฟ เค อยู่ใน map นะคะ นี่เป็นเวลา สามร้อย นาที ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องดูว่าตัวเองเนี่ยมี point เท่าไหร่ ซึ่ง point นะคะกดแถบด้านขวาและอันหลังเนี่ยอย่างพี่แป้งมี สิบเอ็ด point พี่แป้งจะต้องมี สามร้อย point นะคะน้องๆพี่แป้งถึงจะแลกของฟรีชิ้นนี้ได้ หากน้องๆนะคะมีถึง สามร้อย point แล้วน้องๆก็กดปุ่มสีเหลืองได้เลยนะคะ บนกระดานนะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นปุ่มคำว่า buy item ให้น้องกดคำว่าศูนย์ Robux แล้วน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะ ก็แน่นอนค่ะน้องๆว่า หนึ่ง นาทีต่อหนึ่ง point นะคะใครที่อยากได้ก็ต้องรีบมาทำกันแล้วแหละ